มีตรงนี้ด้วยอ่านี่ฮะตรง ไปด้านหน้าเดี๋ยวก็จะลงข้างหน้านั่นแหละครับ ครับ วันนี้จะเจอลุงต้าไหมวันนี้คงไม่เจอเนาะ เมื่อวานเจอลุงต้าตรงนี้ หรือว่าลุงต้าคงลงไปแล้วแหละ ครับ สภาพบรรยากาศ ท่านใดไม่เคยมาก็ลองมานะครับ ตรงไปเลยครับ ทาง ไม่ไปข้ามฮะเราจะลงข้างหน้านี่แหละครับพอแล้วถ้าถ้าข้ามข้ามไปมันก็ไปโน่นไปลงที่เราผ่านลอด คลองโยงนั่นแหละแต่เราจะไม่ไปเราจะลงตรงนี้ครับ อ่าเส้นทางเนี่ยก็จะลงแค่ตรงนี้ระวังนะครับ เมื่อวานเนี่ยมาเนี่ยตรงนี้เขายังทำอยู่เลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย ผมว่าลงลงลงนี่ดีกว่า ลงดีกว่า
แล้วแล้วน่าจะเดินนะ
ไม่อยากเตือนเพราะเมื่อวานนี่มามาเนี่ยมันยังเป็นเหล็กอยู่เลยตรงเนี้ยครับ ที่มาเจอลุงตะนะพี่เบิร์ตนะ
เราอยู่ฝั่งโน้นเปล่าเมื่อวานโน้นฝั่งโน้น
เออฝั่งนู้นใช่ไหม
ฝั่งโน้นมีสองกระดานสองช่อง
เออใช่
ฝั่งนี้ช่องเดียวเนี่ยไม้กระดานนู้นไม้ห้าสาม
เออ แสดงว่าเขาเทแค่วันเดียวมันแห้งเลยปูนแสดงก็ปูนอย่างดี เออ โอ้โหดูดู อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งลงอย่าเพิ่งลงนะฮะให้ดูฮะสภาพว่าสภาพว่าดูดิฮะมันมันโอ้เขาเทสูงเทหนามากเลยดูดิ
โอ้โห
โอ้โห หนามากเลยเอาค้อนมาทุบก็ไม่แตกยังไม่แตกเงี้ย แล้วทำไมถนนในหมู่บ้านเราเขาไม่เทสูงอย่างเงี้ย
โอ้โหให้มาเตะกระบนหัวแล้ว
เนี่ยครับ สะพานแล้วตรงนี้เดี๋ยวมาดูมาดูตรงนี้เป็นท่อระบายน้ำ ท่อระบายน้ำแล้วมันจะลงไหนท่อระบายน้ำโอ้มีน้ำด้วยท่อระบายน้ำเนี่ยเขตน่าจะเป็นเขตสุดทางครับตรงนี้ เออ ที่ของมอเตอร์เวย์ก็ได้ถือว่าขึ้นมาเที่ยวชม นะครับ คงมีหลายท่านคงไม่ได้มาเที่ยวชมว่าเขาก่อสร้างเขาทำยังไงแบบไหนคงไม่รู้แต่นี่ได้ขึ้นมาแล้วมาดูแล้ว ตรงนี้แหละที่เมื่อวานน่ะ บอกว่าได้ค่าเวรคืนยี่สิบล้าน <laughs> โอ้ย เนี่ยที่เราปั่นเนี่ย บ้านหลัง เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยที่เราปั่นเนี่ยที่เขาเนี่ยโดนกี่ไร่ไม่รู้เนี่ยไปยี่สิบล้าน เมื่อวานมาเจอลงตะตรงเนี้ยเราจะลงตรงนี้ครับเพราะว่าถ้าไปทางนู้นก็จะออกทางวัดพุทธถ้าเราไปทางโน้นเนี่ยไหมที่มีเสาไฟก็จะออกทางอนามัย อนามัยคลองโยงเราก็จะลงตรงนี้นะครับ อ่าพี่เบิร์ตลองดูดิว่าทางลงมันแห้งยัง มันแห้งยังทางลง อาจารย์ลงไปก่อน ต้องจับจับลายให้ถูกนะครับเพราะว่าเมื่อวานนี้ที่มาเนี่ยมันยังไม่แห้งผมเก็บล้ม ทางลงให้ดูทางลงนะครับ ค่อยๆลงนะครับ อ่า ลงไปแล้วครับ พี่นุมา อ่า พี่นุมา แห้งแล้วปลา อ่า อย่าพังเนี่ยแบบนี้แหละที่อาจารย์ล้มอ่า นี่ครับ ลงไปเลยครับ ทางลง อ่า ไปทางโน้นนะครับ ยังไงเตยอินชลันพาเที่ยวชมฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เท่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ โอกาสหน้ารับชมกันใหม่ขอบคุณครับ